เอานะครับวันนี้ น้องบิทเทิลมาหาพี่อัตแล้วก็อาชิ วันนี้รับรองว่า สนุกกันแน่นอนนะครับ เราจะทำอะไรเดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห นี่มันดาบยุทธจักรปราบอสูรชัดๆโอ้โห ไหนโอ้โหโอ้โห โอ้โห เอาพี่อาร์ตล้มแล้วพี่อาร์ตล้มแล้วเอาพี่อาร์ตลุกขึ้นมาแล้วโอ้โหระวังโดนหน้ากันด้วยนะครับ โอ้ นี่เขาสู้ดาบ Star Wars กันอยู่สองคน พี่อาร์ตกับน้องอาชิเอาน้องบิทเทิลยิงปืนจรวดหน่อย <laughs> โอ้โหน้องบิทเทิลยิงปืนน่ะ เอากระสุนหมดแล้วเหรอ ไหนชาร์จกระสุนสิ โอ้โหชาร์จโอ้โห เอาละครับตอนนี้อาอ๋องกับอาสากำลังจะพาน้องบิทเทิลไปโรงหนังเอางั้นพวกเราไปลุยกันเลย โอ้อันนี้นะครับอาอ๋องเตรียมเสบียงเรียบร้อย เหมือนไปปิกนิกเลยนะครับ น้องๆอันนี้เรากำลังจะไปชั้น33นะ เป็นโรงหนังลอยฟ้าเลย นี่นะครับน้องๆเรากำลังจะอยู่ในโรงหนังนะครับ ดูสิ เห็นไหม นี่เป็นโรงหนังเลยนะ ดูสิ นี่เด็กๆเขาตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะครับ สนุกกันใหญ่สนุกกันใหญ่ เอาลุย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  พี่อาร์ตครับวันนี้เราจะมาดูหนังเรื่องอะไรพี่อาร์ตจะเปิดเรื่องอะไรให้น้องบิทเทิลดูอ่ะ
หนังผีครับ
ว้ายหนังผีเหรอ
หนังผี
เอาอย่างนี้น้องบิทเทิลเขาไม่ตกใจแย่เหรอเนี่ย
ไม่นาน
ไม่นานเหรอ
ไม่แน่นอนไปเปิดหนังผีกันแบบ
เอามาแล้ว
ใจเย็นครับ
เตรียมตัวเตรียมตัว เอาแล้วนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่น้องบิทเทิลได้อยู่ในโรงหนัง โอ้ย
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดูน้อง บิทเทิลกับน้องอาชิสนุกกันใหญ่เลยสองคน อ้าวแล้วตกลงจะได้ดูหนังไหมเนี่ย โอ้อาชิถือมีดดาบด้วย ไหนอาชิเปิดไฟสิเปิดไฟให้อาป๊อกดูหน่อยโอ้โห นี่มันมีดดาบอะไรเนี่ย แต่ระวังโดนหน้าเพื่อนนะครับ โอ้จากเวลาที่หมดแรงถึงเวลาที่ต้องพักผ่อนของเด็กๆกันแล้วนะครับนี่เห็นไหมเริ่มนะ อยู่ในผ้าห่มกันแต่ละคนเลย โอ้โหเห็นไหม ก่อนนอนเด็กๆเนี่ยเขาจะวาดรูปกันระบายสีกัน น้องอาชิกับน้องบิทเทิลนะครับเห็นไหม นี่วาดรูปอันนี้รูปอะไรครับน้องอาชิรูปอะไรครับ
ต้น
ฮะ
ต้น
แล้วน้องบิทเทิลวาดอะไรครับ
ต้นครับ
คนเหรอครับ
ต้นแต่เหมือนเอเลี่ยน
โอ้โหนี่ดูสิเขาระบายสีสวยกันทั้งสองคนเลยนะ
มามา
เห็นไหม
อันนี้เป็นต้นแต่มันเหมือนเอ้เลี่ยน
โอ เด็กๆนะครับเด็กๆดูนะเห็นไหมว่าก่อนนอนเนี่ยเราระบายสีเราหัดวาดรูปเนี่ยมันดีกับตัวเรานะครับ จะได้เก่งๆไงเห็นไหมดูผลงานของน้องทั้งสองคนสิ โอ้โหสวยจังเลย เอาแล้วนะครับเด็กๆ ตอนนี้ก็ถึงเวลานอนกันแล้ว ถึงเวลานอนกันแล้วโอเคฝันดี good night นะครับ Good night good night.